สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแยกตัวประกอบของพหุนามด้วยวิธีดึงตัวร่วมนะคะ หลักการก็คือถ้าเห็นตัวเลขแบบนี้ ให้หาหอรมอของตัวเลขที่มีอยู่พวกนี้ ส่วนตัวแปรให้นำตัวที่กำลังน้อยสุดดึงออกมา ตัวอย่างข้อหนึ่ง ตัวเลขมีสี่กับลบแปด หาหอรมอของสี่กับลบแปด สี่กับลบแปด หอรมอของสี่กับลบแปด ก็จะได้ หารอะไรลงตัวทั้งคู่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เพราะฉะนั้นก็จะเหลือหนึ่งกับลบสองภายในวงเล็บ ซึ่งถ้าสำหรับพหุนามตัวนี้เราจะได้ สี่ ที่ถูกดึงออกมา และ และตัวแปร x ที่กำลังน้อยที่สุดคือ สอง ในวงเล็บก็จะเหลือ x กำลังหนึ่ง แล้วก็ลบด้วย สอง สำหรับอันนี้นะคะ ลบสอง ตามที่เราหารมาได้เลยแบบนี้ หรือถ้าจะมองอีกแบบนึงก็คือว่าเอาตัวที่เราดึงตัวร่วมออกมาแล้วเนี่ยกลับไปหารแต่ละพจน์ ตัวนี้หาร สี่ x กำลังสอง สี่ตัดกันหมดไป x กำลังสอง x กำลังสามหาร x กำลังสองก็เหลือ x กำลังหนึ่งจะเหลือในวงเล็บตัวนี้นะคะ ข้อตัวอย่างถัดไปเราจะเห็นว่ามีตัวเลขคือลบสิบแปด หก ลบสามสิบหก ทีนี้หาหอรมอของตัวเลข หอรมอของตัวเลข กรณีนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถใช้ได้ทั้งหกหรือลบหกไปหารนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเครื่องหมายมันก็จะออกมาตามที่เรานำไปหาร กรณีนี้ครูขอใช้เป็นเอาลบหกไปหารแล้วกัน เอาลบหกไปหาร ลบหกหารลบสิบแปด หก สาม สิบแปด ได้เครื่องหมายเป็นบวกสามนะคะ ลบหกหารหกได้ลบหนึ่ง ลบหกหารลบสามสิบหก ลบหารลบเป็นบวกหก หก สามสิบหก ทีนี้ผลตรงนี้จะกลายไปเป็นค่าสัมประสิทธิ์ของเอ่อในวงเล็บที่เหลือนะคะ หลังจากเราดึงตัวร่วมออกมาแล้ว ก็จะได้สำหรับตัวเลขเราจะได้ลบหกออกมา ส่วนตัวแปรจะเห็นว่า ตัวแปรจะเห็นว่าพจน์นี้ x กำลังสอง พจน์นี้ x กำลังสาม พจน์นี้ x กำลังสี่ เพราะฉะนั้นตัวที่น้อยที่สุดคือตัวที่น้อยที่สุดสำหรับตัวแปรค่า x คือ x กำลังสอง มี y อีกตัวหนึ่ง y กำลังห้า y กำลังสาม และ y กำลังหนึ่ง กรณีกำลังหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนไว้นะคะ เพราะฉะนั้นกำลังน้อยที่สุดคือ y กำลังหนึ่ง เราจะได้ตัวร่วมอันนี้ออกมา สรุปว่าเราสามารถดึงตัวร่วมออกมา ก็คือลบหก x กำลังสอง y ลบหก x กำลังสอง y ส่วนในวงเล็บก็จะเหลืออืมเราจะเอาลบหก x กำลังสอง y เนี่ยไปหารในแต่ละพจน์ก็ได้ว่าเหลืออะไร พจน์แรกลบหก x กำลังสอง y หารออกมาแล้วก็จะเหลือลบสิบแปดหารลบหกเหลือสาม x กำลังสองหารกันหมดไป y กำลังห้าหาร y เหลือ y กำลังสี่ก็จะได้เป็นสาม y กำลังสี่พจน์ต่อไปจะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ตรงนี้คือลบหนึ่งเราก็จะได้เป็นลบพจน์ที่สองหารกันออกมาแล้วจะเหลือ x y กำลังสองพจน์ที่สามก็จะเหลือหก x กำลังสองสังเกตว่าค่าสัมประสิทธิ์ในนี้จะตรงกับเศษเหลือที่เราหาหอรมอออกมานะคะ โอเคค่ะ ตอบค่ะ